คืออะไรเนี่ยมันอย่าไปโฟกัสแต่เรื่องเงิน our loss is our gain ในหลวงรับสั่งกับเกาหลีใต้ผู้แทนเกาหลีใต้มาถามว่าท่านมีแนวคิดยังไงในการพัฒนาท่านบอก our loss is our gain ขาดทุนคือกำไร รัฐบาลนั้นงง ในยะหนึ่งก็คือว่ารัฐบาลยอมขาดทุน สร้างสาธารณูปโภคสร้างนู่นนี่เพื่อกำไรก็คือผลตอบแทนจากภาษีอากร ประชาชนทำงานได้มีรายได้เขาก็เสียภาษีให้รัฐอันนั้นคือขาดทุนคือกำไรตามนัยยะของท่าน ไม่ต้องไปตีความยากมันคือประสบการณ์ชีวิตของท่านท่านตกผลึกลงมาให้ฟัง พิสูจน์แล้วทดลองแล้ว ถามว่าพิสูจน์แล้วทดลองแล้วยังไงคำว่าการพัฒนาเกษตรของในหลวงตอนแรกอย่างที่บอกว่า จนไม่มีจะกิน ปลูกพืชทำอะไรไม่ได้ท่านทำให้พออยู่พอกินก่อน จากนั้นเนี่ยพอตรงนี้มันได้แล้วก็ค่อยมีอยู่มีกิน แล้วค่อยไปกินดีอยู่ดีเพราะนั้นพอเพียงมันไม่ต้องไม่ใช่ต้องจน